สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีนโหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดวงประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเห็นไลน์แล้วจะตอบกลับไปนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ดาวพุธนะคะย้ายเข้าสู่มังกรนะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่เมถุนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่มีน และก็ดาวเกตุย้ายเข้าสู่กันนะคะ อังคารพฤหัสและก็มฤตยูพักค่ะ แล้วก็พุธกับเสาร์เสิร์ชนะคะ ครึ่งเดือนหลังของมกราคมนะคะ ของคุณมีนนะคะ ก็ราหูนะคะ ก็ยังกลุ่มลัคนาอยู่ ซึ่งกลุ่มมานานแล้วนะคะ ซึ่งราหูก็จะย้ายประมาณพฤษภาคมนะคะ ซึ่งจะกลุ่ม สิบแปด เดือนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณกันก็มีปัญหาเข้ามานะคะ ซึ่งก่อนที่ราหูจะย้ายสองเดือน สองเดือนนะคะ ประมาณมีนาเมษานะคะ ก็ มันอาจจะถีบหน่อยปัญหามันก็อาจจะเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งเดือนนี้ก็จะมียังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามานะคะ ซึ่งการเงินก็การเงินมันเข้ามาเรื่อยๆแต่มันพักมันไม่ได้หวือหวานะคะ อาจจะมีการการเงินอาจจะมีการฝืดนะคะ แล้วก็ เอ่อเรื่องการศึกษาของลูกนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาด้วยนะคะ ก็ต้องมีเรื่องบุตรบริวารนะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาหน่อยนะคะ ซึ่ง ในเดือนนี้ก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ยังไม่มีนะคะ ยังยังไม่ควรจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็อังคารเขาก็จะย้ายเข้าถอยหลังเข้าสู่พันธุนะคะ ซึ่งก็ ช่วงถอยหลังเดินหน้าเนี่ยอังคารเขาเดินไม่ปกตินะคะ ซึ่งคุณลัคนาราศีมีนก็อาจจะมีอะไรที่มันเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสก็เดินไม่ปกตินะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ อาจจะ ให้ระวังเรื่องผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เรื่องผู้ใหญ่ในบ้านแล้วก็อาจจะการเดินทางนะคะ อาจจะมีการล่าช้านะคะ อาจจะมีการคลุกคลักนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามีอะไรกระทันหันอยู่นะคะ ในเดือนนี้ของคนมีนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ การร่วมหุ้นร่วมหุ้นส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเจรจาต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะ ในการพูดจาต่างๆกับบริวารหรือลูกน้องใต้บังคับบัญชาอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้นะคะ ซึ่งก็ในเดือนนี้เดี๋ยวเกตเขาก็จะย้ายเข้าสู่ ราศีกันปลายเดือนนะคะ เข้าเรือนปัตตนินะคะ อะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ ซึ่งเกตตอนนี้อยู่ในเมืองมรณะนะคะ ก็ บางทีก็อาจจะคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าดาวมันก็ยังมี พักอยู่ทั้งสามดวงนะคะ ซึ่งที่บอกค่ะว่า มันอาจจะมีผลกับตัวเราด้วยนะคะ เพราะพฤหัสเนี่ย เป็นเจ้าตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็พักด้วยบางทีเราก็รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรนะคะ เหนื่อยๆเซ็งๆนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนสักเท่าไหร่ การเดินทางบางทีอยากจะเดินทางแต่ว่า เออไม่ไปก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าหรือนะคะเดินทางแล้วมันมีเรื่องขลุกขลักที่บอกนะคะซึ่งวันที่คุณมีนควรระมัดระวังนะคะ ก็คือวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะ อืม สามสิบ สามสิบเอ็ด ที่ควรระมัดระวังนะคะ ซึ่งของคุณมินก็มีประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปเลยค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ